สวัสดีค่ะ นมัสเต พบกับเกลืออีกแล้วนะคะใน 1 ท่า 3 นาที วันนี้ก็จะมาแชร์เทคนิคนะคะท่า variation ที่ต่อจากจักราสนะ หรือสะพานโค้งนั่นเองค่ะ เรามาลองยกขากันนะ ไปฝึกกันเลย 1ท่า 3 นาทีวันนี้นะคะ มาในอีกหนึ่งงานหลังนะคะ ก็คือสะพานโค้งแล้วเราจะมาต่อท่ากันนะคะ เราก็ต้องเริ่มต้นจากสะพานโค้งก่อนเนาะโอเค สมมุติเกลือนอนหงายแล้วขึ้นมาเป็นสะพานโค้งเลยก็แล้วกันนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา นอนหงายลงไป ชันเข่าวางฝ่ามือไว้ข้างใบหูนะ นิ้วชี้ชี้เข้าหาตัวเอง จากนั้นวางเท้าแน่นๆนะพอยปลายเท้าไปด้านหลังตรงๆ ปลายเท้าไม่แยกออกแบบนี้ จากนั้น ค่อยๆยกสะโพกขึ้น วางตั้งศีรษะไว้ก่อน วางตั้งศีรษะไว้ก่อนนะ ตั้งท่าก่อน ขยับปรับมือกางนิ้วมือออกกว้างๆจากนั้นหายใจเข้ายกศีรษะลอยขึ้นมายืดแขนตึง เข้าสู่สะพานโค้งก่อนจากตรงนี้ให้เรายืดก่อน ผลักอกไปด้านหน้า ยืดขาตึงใช้สปริงเทคนิคก่อน โอเค จากนั้นนะคะเดินเท้าเข้ามาหามือหรือจะเดินมือเข้าไปหาเท้าก็ได้ ปรับท่าให้อยู่ในสะพานโค้งที่สวยงามก่อน จากนั้นวางศีรษะลง วางข้อศอกของเราลงประสานมือไว้นะคะหลังศีรษะ จากนั้นนะคะยกศีรษะลอยขึ้น เดินเท้าเข้ามา ใกล้มือ แล้วยกศีรษะลอยขึ้นนะผลักอกมาด้านหน้าเยอะๆสมมุติเราจะยกเท้า ทางด้านซ้ายนะเราก็จิกเท้าขวามั่นคง จากตรงนี้นะ ให้เรา งอเข่าซ้ายเข้ามาชิดอกก่อน แล้วเมื่อพร้อมนะคะยืดขาซ้าย ตรงขึ้นไปด้านบน พอยปลายเท้าขึ้นผลักอกมาด้านหน้า เราก็จะได้ variation ของสะพานโค้งนะคะ ที่สวยงาม วางเท้าลง วางศีรษะ จริงๆต้องทำอีกข้างหนึ่งนะ แต่ว่ามันจะเกิน3นาทีเนาะ <laughs> แล้ว เวลาทำท่า back bend เสร็จนะคะให้เราลงไปพักในท่า ชายโพสก่อนหรือกดเข่าชิดอกแบบนี้ก็ได้นะคะเพื่อเป็นการคลายหลังเนาะตะกี้ยกขาซ้ายขึ้นแล้วจริงๆเราต้องยกขาขวาขึ้นอีกข้างหนึ่งเราต้องทำสองข้างนะ โอเคหวังว่าทุกคนนะคะจะนำเทคนิคนี้ผลักอกไปด้านหน้าแล้วยกขาขึ้นฝึกท่านี้ได้อย่างสวยงามทุกคนเลยค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะนมัสเต